สมัยนี้มีครูบาอาจารย์มากมายที่แสดงธรรมนะตามสถานีวิทยุก็ตามตามอะไรก็ตามก็มีมากมายเราจะสามารถรู้ได้อย่างไรว่าบุคคลนี้เป็นกัลยาณมิตร อาจารย์
ถ้าไม่เคยฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยไม่รู้ ไม่มีอะไรจะเป็นเครื่องวัดเครื่องตัดสินได้เลย ว่าพูดถูกหรือผิด แต่เมื่อได้ศึกษาธรรมะ ด้วยความเคารพอย่างยิ่งได้เข้าใจคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฟังก็รู้ว่าใครผิดใครถูก ถ้าไม่มีความรู้เลยจะตัดสินได้ยังไง แต่เพราะเหตุว่าได้รู้แล้วได้เข้าใจคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอใครพูดคำซึ่งไม่ใช่คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็รู้ว่านั่นคิดเอง สอนเองคิดเอง ขณะนั้นก็เป็นคำสอนของผู้ซึ่งไม่ใช่ได้ศึกษาเข้าใจพระธรรม จึงกล่าวคำที่ตรงกันข้าม กับคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกคำที่ตรงกันข้ามกับคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการทำลายคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า